ป๊าเราทำกุหลาบไปแล้วช็อกโกแลตไปแล้วเหลือสตรอเบอรี่ในวันวาเลนไทน์ป๊าจะทำอะไรอ่ะ
ก็ทำสตรอเบอรี่เค้กเลยแล้วเป็นรูปหัวใจดีด้วยป๊าจะได้สอนว่าเวลาเรามีเค้กกลมเราจะไปทำรูปหัวใจเราทำยังไง
โอ้โห
เอฟ ซี จะได้รู้แล้ววันนี้จะได้รู้ว่าเค้กกลมแล้วไปทำเป็นรูปหัวใจทำยังไงเพราะว่าป๊าป๊าอยู่โรงแรมเราไม่เราไม่มีพิมพ์รูปหัวใจนะแต่ป๊าต้องถ้าเกิดลูกค้ามาสั่งป๊าต้องทำรูปหัวใจเองเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าทำยังไงโอเคเดี๋ยวทำให้ดู
ไป
โอเค
โอ้ป๊าวัตถุดิบมีแค่นี้เองเหรอ
โอ้ยก็เยอะเหมือนกันนะนี่
เว้ยทำไมหน้ามันลอกเงี้ย
นี่ ทำเป็นบาเกเต้นะเดี๋ยวจะทำเป็นรูปหัวใจหน้ามันลอกอย่างนี้เพราะว่าเราเราตีค้างคืนไว้
อ๋อ
ป๊าป๊าออกแบบไว้แล้วโอเคเดี๋ยวจะทำเลยนะจะได้รู้ว่าไอ้ไอ้เค้กกลมจะมาทำเป็นรูปหัวใจทำยังไงอ่ะเดี๋ยวป๊า layer ก่อนนะป๊า layer ก่อนสามชั้น อ้าวหนึ่งชั้นแล้ว สองชั้นเค้กเราสูงนะต้องเอาทิ้งไปชั้นหนึ่งทีนี้จะได้รู้แล้วเค้กกลมๆมาทำเป็นรูปรูปหัวใจทำยังไงเอาสองชั้น
อ๋อไม่เอาชั้นหนึ่ง
เอาชั้นนี้ เดี๋ยวป้ากวาดก่อนเอาดูนะดูนะเรามีพลาสติกนี่นะแล้วแบ่งพลาสติกเป็นสองสองครึ่งก่อน แล้วทำไงอันนี้ติดกันก่อน นี่เท่ากับเค้กสามปอนด์นะป้าเอาแม็กเย็บ
นี่เค้กสามปอนด์
นะจะทำให้เป็นรูปหัวใจใช่ไหม
อุ้ย
เป็นยัง
นี่ไงเป็นละ
เป็นยัง
เป็นละ
<laughs> เห็นไหมวิธีทำเค้กรูปหัวใจอ่าโอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวนะป้าเช็คดูก่อนว่ามันใหญ่ขนาดไหนทำให้มันใหญ่พอดูอะ
เอ๊ะ
ถ้าอันนี้ล่ะเราก็แม็กตรงนี้ เป็นรูปหัวใจยัง
โอ้นี่ไงเป็นรูปหัวใจละ
เราก็งัดมันหน่อยใช่ไหมเป็นรูปหัวใจแล้วใช่ไหม
ใช่
ทีนี้เราก็มาวางวางไว้บนนี้อ้าวแล้วเราก็เอามีดตัดป้าเอามีดตัดนะตรงนี้ตัดนี่ก่อนตัดนี่ออกไปก่อน ตัดนี้ออกไป นี่ออกไปนะทุกชั้นเลยนะแล้วทีนี้เราก็ใส่ไปในนี้ปึ๊บอันนี้ก็ตัดมาตามนี้
อืม
เป็นยัง
โอ้นี่ไงเป็นรูปหัวใจละ
อ้าวอันนี้เราก็ป้าตัดตรงนี้ตัดขอบมันทิ้งไปอันนี้ตัดขอบมันทิ้งไป
เอามาไอคลิปที่แล้วที่ป้าทำเค้กของขวัญนะโอ้โหคนชมมาเยอะเลยเค้กสวยมากเลย
ฮะ เหรอป้าบอกแล้วว่าถ้าป้าโชว์ฝีมือแล้วก็ไม่ต้องห่วงทีนี้ทำยังไงดูนะทีนี้เราก็เอาเอาเอาเค้กวางลงไปแล้ว
ใช่ ฮะ โอ้
เค้กจริงๆวางลงไปแล้วนะ
คลิปที่แล้วที่เราทำเค้กของขวัญเนี่ยป้าให้คะแนนฝีมือตัวเองเท่าไหร่
โอ้ยอันนั้นแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เองไม่ถึงร้อยหรอกถ้าจริงๆแล้วป้ามีเวลามากกว่านี้อุปกรณ์ดีกว่านี้ป้าป้าจะทำดีอ้าวตัดตรงนี้ออกนะแล้วเราเราก็มายัดหัวมันเห็นไหมอันนี้ก็ตัดออกไปเดี๋ยวเวลามันเป็นใส่ครีมใส่อะไรมันก็ติดกันเอง
ป้าจับอะไรก็เป็นอุปกรณ์ทำขนมได้หมดเลย
ใช่ใช่สมัยก่อนป้าทำงานโรงแรมมันไม่ไม่ไม่มีอุปกรณ์เยอะหรอกอุปกรณ์มันไม่เยอะเราต้องเก่งแล้วแล้วป้าเป็นคนรับออเดอร์นะถ้าใครบอกว่าป้าทำทำขนมเป็นรูปหัวใจหน่อยป้าบอกสบายเลย ป๊าบอกสบายเลยอันนี้มันสั้นไปเราตัดเดี๋ยวนะนิดเดียวอันนี้เข้าใจทุกคนเข้าใจเนาะเอานี่มาใส่แทนหัวมัน
เพื่อให้มันใหญ่ขึ้นนะ
เพื่อให้มันใหญ่ขึ้นมันจะได้ติดติดไอ้นี่พอดีเดี๋ยวนะป๊าต้องเลื่อนมันนิดนึงเอาละเป็นรูปหัวใจแล้วเป็นรูปหัวใจแล้ว
เฮ้ยป๊าทำอะไรอ่ะ
จะต้มน้ำเชื่อม
วะ
นี่น้ำตาลห้าสิบกรัมน้ำร้อยกรัม
เดี๋ยวเกินมานิดนึงไม่เป็นไรกำสองกำ
<laughs> อันนี้ขาดไปสองกรัมอ้าวโอเคอนุโลมไปแล้ว
เฮ้ย ไม่เป็นไร ป๊าเวลาป๊าชั่งของนี่ขาดไปกำสองกำหรือเกินมาไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรกรัมสองกรัมไม่เป็นไรแปดร้อยพอ
นี่เราต้มให้มันเดือด
ให้เดือดน้ำเชื่อมเดือดแล้วเก็บไว้จนมันเย็นนะเราค่อยไปทานเออเวลาทำจริงๆอ่ะเวลาที่โรงแรมอ่ะเขาจะไม่ได้ต้มทีเท่านี้นะเขาต้มทีเป็นถังๆเลยนะเก็บไว้ในตู้เย็นนะเป็นเป็นลิตรอ่ะหลายๆลิตรอ่ะเขาเก็บไว้ในตู้เย็นเวลาป๊าจะใช้ป๊าป๊าก็ไปตักมากระบวยหนึ่งกระบวยหนึ่งมันจะอยู่ประมาณร้อยหกสิบกรัมแต่คนไทยไม่ชอบไม่ชอบน้ำเชื่อมนะเราก็ใส่น้อยหน่อยเอาแค่ร้อยห้าสิบกรัมพอแล้วบางทีก็ขาดนิดหน่อย
ทำไมป๊าต้องทาน้ำเชื่อม
ฮะ
ทำไมป๊าต้องทาน้ำเชื่อม
ให้เค้กมันชุ่มคอไงกินแล้วมันชุ่มคอ
อ่ะ จะทำให้เค้กนุ่มด้วยฮะ
นุ่มด้วยแต่สไตล์เขาเป็นอย่างนี้แล้วเวลาป๊าอยู่ไม่ใช่น้ำเชื่อมอย่างเดียวนะต้องใส่เหล้าด้วยนะ
อ่ะ
เออเหล้าผลไม้อ่ะพวกเหล้าเคียสเหล้าลัมอ่ะแต่ส่วนใหญ่ป๊าจะชอบใช้เหล้าเคียสเพราะมันหอมดี
ป๊ามีคลิปโชว์หมักไวน์ไหมป๊า
ฮะหมักหมักไวน์ป๊าป๊าเคยหมักกินเองนะ
โชว์ ละ
เออไวน์อ่ะป๊าเคยหมักกินเองจำไม่ได้แล้วกี่วันสิบห้าวันผมรู้อ้าวมันเดือดแล้วนะนี่
เดือดแล้ว
เดือดแล้ว
โอ้นี่ไงเดือดแล้ว
เอาพอแล้วปิด อ่าน้ำเชื่อมทาเนาะ อ้าวทีนี้ครีมนะนี่ครีมเค้กสตรอเบอรี่เนาะเราก็มีไส้เอแคร์ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราใส่บัตเตอร์ครีมครึ่งหนึ่งยังจำได้ไหมบาเกเต้
อ๋อทำแบบเดียวกันเลย
เราเราทำแบบบาเกเต้มันจะได้สวยๆอ่ะป้าเอากิโลมาฝั่งนี้ก่อนครีมครึ่งหนึ่งแล้วก็นี่ไส้เอแคร์นะทุกคนจำไว้นะ
มีในคลิปเอแคร์ sponge cake ก็มีในคลิป sponge cake แล้ว
โอเคนี่ไส้เอแคร์
อันนี้บัตเตอร์ครีม
บัตเตอร์ครีมป้าไปแช่เย็น
อ่ะแล้วมันจะแข็งๆนิดนึงป๊ามีคลิปสอนตีบัตเตอร์ครีมด้วยเนี่ยคนดูไปดูกันได้นะ
มีมีมีบัตเตอร์ครีมมีแล้ว
เอแคร์ก็มี
แล้วแล้วคนไปทำแล้วด้วยแล้วชมกันว่าอร่อยอร่อยมีคนต่างประเทศชมมาเยอะนะเขาไปทำที่ต่างประเทศแล้วทำไงรู้ป่ะ มีคนเอาครีมเนี่ยไปทำเขาอยู่ต่างประเทศเขาฟังว่าถ้าต่างประเทศให้ใช้เนยสดล้วนๆเลยเขาทำแล้วเขาบอกหูอร่อยมากเลยเยี่ยมเลยเขาเคยทำเค้กขายไม่เคยทำสูตรนี้เลยตอนหลังเขามาเจอป๊าเขาเอาสูตรเนี่ยไปทำขายเขาบอกว่าอร่อยมากเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรรู้ไหมสมัยก่อนเขาทำอ่ะเขาต้องตื่นเช้ามาตีครีมทุกวันแต่มาดูคลิปป๊าป๊าบอกว่าบัตเตอร์ครีมเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ใช้เดือนหนึ่งได้เขาเลยไปลองทำดูเขาบอกว่าทั้งอร่อยทั้งสบายเดี๋ยวนี้สบายแล้วไม่ต้องตื่นเช้าเหมือนแต่ก่อนแล้วเนี่ยเราก็คนให้มันเท่ากันโอเคนะเข้าใจนะอ้าวเสร็จแล้วก็นี่
บีบ
ถุงบีบ
นี่ป๊าสอนเทคนิคการใส่
ใส่เข้าไป แล้วเราก็ดึงตรงนี้เพื่อให้มันหนีบติดกันดึงขึ้นมานะดึงหัวมันขึ้นมา เราก็ใส่ เอาจำได้ไหมเดี๋ยวป๊าเอานี่มาก่อนอันนี้หลีกไปก่อนอันนี้มา เอาดูดีๆนะแล้วเราก็บีบไป ตอนนี้มันยังไม่ติดกันนะเดี๋ยวมันมีครีมมันจะติดกัน โอเคนี่เราก็หั่นสตรอเบอรี่นะ
สตรอเบอรี่แล้วก็ใส่อย่างนี้
ใช่ ทำไปเรื่อยๆนะ อ้าวเสร็จแล้วเราก็อันนี้ใส่ไป เป็นรูปหัวใจแล้วเห็นไหม
วันนี้ป้าอย่าทำสวยมากนะเดี๋ยวไม่กล้ากิน
อ้าวใส่ไปอันนี้ใส่ไปเห็นไหมพอดีเลยไหม
โอ้ยพอดีเลยวันนี้ป้าอย่าทำสวยมากนะเดี๋ยวไม่กล้ากิน
โอเค มันสวยตามรูปแบบของมันนี่แหละบาเกเต้นี่ขายดีนะทั้งสวยทั้งขายดีอ้าวต่อไปทำอะไรให้ทาย
ทาน้ำเชื่อม
อ้าวทาน้ำเชื่อมถูกต้อง เดี๋ยวเราเสร็จแล้วต้องไปแช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงนะค่อยมาทาแยมใช่ให้ให้ให้ครีมมันแข็งก่อน อ้าวเสร็จแล้วก็เอาครีมเอาครีมใส่รูนี่นี่นะใส่รูใส่รูใส่รูไปครีมใส่รูมันก่อน อ้าวเสร็จแล้วครีมไม่พอตักต่อ แล้วก็บีบใส่นี่นะ ทุกคนจะได้ประโยชน์จากเค้กคลิปนี้ก็คือเราจะแปลงร่างจากจากเค้กกลมเป็นรูปหัวใจได้ยังไงจะได้ทำได้แล้วมันพอดีแล้วนะเนี่ยเนี่ยขนาดสามปอนด์นะ
แล้วป้ามีรูปทรงอื่นอีกไหม
เออสี่ลงสี่เหลี่ยมทำได้หมดแหละแต่สี่เหลี่ยมมันต้องเล็กลงนะอ้าวอันนี้พอแล้วแล้วก็เอาสตรอเบอรี่ใส่เข้าไป
ตัวเลข ตัวเลข หรือเป็นตัวเลขป้าทำได้ไหม
ได้สบายตัวลงตัวเลขทำได้หมดไอ้ตัวเลขก็ง่ายกว่าหัวใจด้วยซ้ำใช่หัวใจยังยากกว่าเลยอ้าวเสร็จแล้วเราก็เอานี่ที่เหลือโปะลงไปอันนี้ก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะไปอุดตรงนี้
<laughs> ลา
เดี๋ยวเวลามันมันมีครีมมันก็ติดกันเองแล้วก็มาอุดตรงนี้โอเคแล้วก็ทาน้ำเชื่อมนะ เห็นไหมป้าทำขนมมานานแล้วมันจะพอดีกันเลยเห็นไหม
ประสบการณ์ล้วน
ใช่เพราะว่าป้าทำของออเดอร์เวลาเวลาอยู่โรงแรมใครออเดอร์เค้กป้าป้าทำหมดอะเราก็เอานี่ลงไปตามซอกนี้ อ้าวแล้วก็นี่ใส่ไปตรงนี้มันจะพอดีพอดีกันหมดเลยนะคุณหยิบ
ๆโอ้
spatula ให้ป้าอันหนึ่ง
เอาสเปตูล่าเลยเหรอ
เอออันนี้แหละ อันนี้แหละ spatula นี่นี่นี่แล้วเราก็โบกไปตรงนี้ มันจะพอดีเห็นไหมเออป้าเคยสอนแล้วว่าทำไมข้างบนนี้มันเอาบางๆทำไมต้องบางๆถ้าถ้ามันหนาแล้วเวลาเราตัดแล้วผลไม้มันจะโยกเยกโยกเยก
ทานเดี๋ยวทาแยมมา อ๋อ
มันต้องบางๆอ่าโอเคแล้วนะเสร็จแล้วนะทีนี้เราก็ใส่สตรอเบอรี่แล้วอ่าดูตรงนี้ก่อนใส่มาใส่มา
แต่อย่างนี้เลย
ใส่อย่างนี้แหละ
โอ้นี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วกดมันลงไปแล้วไปแช่ตู้เย็นครึ่งชั่วโมงนะค่อยมาทาแยมให้มันอยู่ตัวก่อนสวยไหมนี่เป็นหัวใจไหม
เป็นหัวใจเลย
โอเคป๊าไปแช่เย็นแล้วนะครึ่งชั่วโมงไป อ่าเดี๋ยวเราจะต้มแยมแล้วนะเรามีสูตรของเรานะไม่ใช่ใส่มั่วไม่ได้นะเดี๋ยวมันไม่แข็งมันมีสูตร
อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
มีแยมมีน้ำแล้วก็มีวุ้นเขาเรียกแยมแอปริคอตนะแยมแอปริคอตอ้าวใส่ลงไปแล้วก็น้ำอ่าแล้วก็วุ้น ไปไปต้มนี่นะรู้ไหม
อันนี้ต้องคลุกก่อนเอาไปต้มอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวให้วุ้นมันแตกตัวก่อนอ่าเราไปต้มต้มไฟอ่อนๆพอเดี๋ยวมันไหม้ซะเราต้องต้มให้แยมมันละลายหมดนะ
โอเค
คนชอบริบบิ้นมากเลยเหรอ
อ่ะ
คนชอบริบบิ้นมากเลยเหรอ
สวยมากเลย
มันสวยมากนะ
ป๊าทำเค้กธรรมดาให้กลายเป็นกล่องของขวัญได้
เออ
ถ้าป๊าจะใส่อะไรด้านในเค้กป๊าจะทำไง
โอ้ยต้องต้องทำใหม่
แบบมีสะพายนะแบบด้านเค้กด้านด้านในเค้กมีแบบ
ที่ที่มีแบงค์เหรอดึงแบงค์ขึ้นมาเหรอ
<laughs> ไอ้ต้มให้เดือดเลยอะ
ต้มให้เดือดแล้วต้องให้แยมมันละลายให้หมด
โอ้ป๊าเดือดแล้วเนี่ย
มันเดือดแล้วแล้วมันแยมมันละลายหมดแล้วเนาะใช้ได้แล้วนะโอเคปิดเตาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าไปเอาเค้กมา
โอเค
นี่ดูนะแยมนะถ้าเราทิ้งไว้สักพักนึงมันจะใสเห็นไหม
อ๋อ
นะตอนต้มแรกๆตอนต้มแรกๆมันจะขุ่นๆเห็นไหมอันนี้ก็ใส่เลยใส่ไปเยอะๆนะ ทำไมต้องใส่เยอะรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเวลาเราตัดแล้วสตรอเบอรี่มันจะได้ไม่เพะออกมามันจะได้รวมตัวกันเป็นก้อนอยู่มันก็เป็นแยมวุ้นนะนะถ้าถามว่ามันมันหวานมากไหมมันหวานไม่มากหรอกเพราะเราผสมอ้าวใช้ได้เสร็จแล้วเนี่ย
โอ้นี่เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราต้องเอาพลาสติกออกนะ
อันนี้ต้องรอ
เดี๋ยวเราให้มันแข็งก่อน
โอเค
อ้าวแยมแข็งแล้วนะแล้วก็ตัดนี่เลย ออกมาแล้ว เดี๋ยวนี้รูดหน่อย
ใช่
อาจจะชิมใช่ไหม
ใช่
ตัดเห็นไหมเราต้องวุ้นเคลือบสตรอเบอรี่เลยนะอ้าวอันนี้มันมินมินแล้วอันนี้มันมินมินแล้วเห็นไหมเห็นไหมชันก็
ไหนไหนนั่นไหน ไหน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 เอาออกมาให้ดูหน่อยโอ้ มาแล้วชิมเลยดีกว่า
เอามาชิมเลย
นี่
เอาชิมเลยบาเกเต้เหมือนเดิมไหม
มันเหมือนกับมันเป็นแบบเดียวกันกับบาเกตเต้
ทีนี้ป๊าจะมาสอนให้ให้นักเรียนเอ่อ เอฟ ซี ส่วนใหญ่จะสอนว่าเค้กกลมๆมาทำเป็นหัวใจได้ยังไงจะได้รู้ว่ามันทำยังไงมันก็เป็นหัวใจเนาะแต่มันไม่ไม่เหมือนพิมพ์พิมพ์ที่เป็นรูปหัวใจทีเดียวอร่อยไหมเนื้อเค้กเรานุ่มไหมนะ
อืม นุ่มมาก
เอาแต่กี้ปุ้นถามว่าแล้วแล้วคนเรียนได้กินขนมไหมเอาป๊าจะเล่าให้ฟังสมมุติใครมาเรียนคุกกี้นะก็จะได้คุกกี้ที่คุณทำนั่นแหละเอาไปกินนะสมมุติใครมาเรียนเค้กรู้ไหมป๊าสอนเค้กสามอย่างทุกคอร์สจะเป็นเค้กสามอย่างแล้วที่คุณจะได้กลับบ้านก็คือเค้กสามปอนด์สามอันได้กลับบ้านเอากินไปเลยกินไปเลยป๊าเพิ่งกินข้าวอีก
มันนุ่มแบบ
มันนิ่มมันนิ่มมากมันนิ่มมากเค้กยิ่งยิ่งแช่เย็นยิ่งนิ่มแล้วครีมมันอร่อยไหมเออครีมมันอร่อยตอนป๊าอยู่โรงแรมป๊าชอบชอบกินเวลาตัดขายป๊าป๊าจะเล็มๆออกนิดหน่อยแล้วก็กินเอง
เดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ใหม่ด้วย
<laughs> เหรอ
ใช่พาป้าไปเที่ยว
เหรอเอางี้พาป๊าไปเที่ยวป๊าก็กินฟรีหมดเลย
อ่ะ เออ
ป๊าก็กินฟรีหมดเลย
เป็นคอนเทนต์เดี๋ยวรู้ว่าป๊าชอบไปเที่ยวไหนชอบไปทำอะไร
เหรอ อ๋อไว้ติดตามดูแล้วกันแต่มาสนุกอ่ะงานเอ่อถ้าป๊าไปเที่ยวอ่ะป๊าเที่ยวแต่ที่มันสนุกสนุกใช่วันนี้ก็สมบูรณ์แบบนะเค้ก
อืม อ๋อ โอ้โหใจเลย
รูปหัวใจโดนตัดไปครึ่งนึงนะ ป๊าอิ่มแล้วนะแต่ป๊ากินจนไม่รู้จะเบื่อขนาดไหนแล้วเพราะป๊ากินบ่อยแต่แต่ป๊าบอกให้นะว่าตั้งแต่ป๊าทำขายนะมันไม่เคยเหลือกลับมาให้ป๊ากิน
อืม ไอ้เนี่ย
ใช่มันขายออกหมดก็ดูดูสิมันน่ากินไหมล่ะ มันน่ากินไหมล่ะเวลาเราไปขายนี่ขายดีมากๆเลยไม่ใช่โม้นั่นเรื่องจริงเลยนะเราซื้อสตรอเบอรี่ทีหนึ่งสี่ห้าลังอ่ะแล้วคนปอกสตรอเบอรี่ต้องปอกตั้งแต่เย็นเลยอ่ะแล้วก็ผ่าครึ่งผ่าครึ่งรอไว้อ่ะถ้าป๊ามาปุ๊บป๊าจะปาดเค้กปุ๊บก็จะมีคนช่วยเรียงสตรอเบอรี่สามคนแล้วป๊าก็จะเรียงกันเสร็จใช่ไหมป๊าก็จะเป็นคนไปไปบีบบีบแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเขาก็จะตามมาใส่สตรอเบอรี่บ้างแล้วก็แต่งสตรอเบอรี่มาเยอะวันหนึ่งจะเป็นทำงานกันแบบงูกินหางไม่งั้นผลิตไม่ทันไม่ใช่แบ่งไปทำคนละสองสามอันไม่ได้
<laughs> อืม ตอนสมัยป๊าเปิดร้านนี่ก็ homemade ล้วนๆทุกชิ้นทำมือ
homemade แล้วแล้วทุกทุกชิ้นป๊าต้องลุยต้องลุยทุก
ตอนสมัยป๊าขายป๊าเปิดกี่สาขาเนี่ย
ป๊าจริงๆแล้วร้านเรามีอยู่ร้านเดียวแต่ป๊าทำส่งเขาด้วยทำส่งเยอะถ้าถามว่าเยอะขนาดไหนก็ดงมอป๊าก็ส่งนะคาฟูป๊าก็เคยไปขายนะศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ป๊าก็ไปมาเมืองทองป๊าก็ไปแล้วขายแต่ละที่ดีๆทั้งนั้นเลยเรียกว่าทำไม่ทันอ่ะไม่มีปัญญาทำ
ทำไม่ได้
ไม่มีปัญญาทำเพราะว่าเค้กอย่างเงี้ยคุณไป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 หาตลาดมีไหมล่ะมันไม่มีเข้าใจไหมเค้กป้าป้าจะคนจะไม่เคยเห็นอย่างช็อกโกแลตสัตว์เนี่ยคนก็ไม่เคยเห็นสมัยก่อนคนไม่รู้จักหรอกเยอะแยะแล้วไอ้ไอ้ไอ้เค้กส้มใช่ไหมแล้วแล้วป๊ามีสตรอเบอรี่โยเกิร์ตอีกนะก็ทำเหมือนกันเดี๋ยววันหลังทำให้ดูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตทำเหมือนเค้กส้มนั่นแหละ
อ่ะ ฮะ โอ้ย spoil คลิปหน้าเลยนะ
แต่แต่ใช้สตรอเบอรี่ทำใช้สตรอเบอรี่โยเกิร์ตทำซื้อเขาหรอกป๊าป๊าไม่ได้ทำเองหรอกเพราะว่ามันทำเองไม่ไหวทำเราจะทำไม่ทันโอเคอร่อยไหม
อร่อย
โอเคเอาเยี่ยมเยี่ยมไว้เจอกันคลิปหน้า
<laughs>